ค่ะ สวัสดีมัมหมี พ่อหมี พอสอที่น่ารักทุกคนของน้องเนย แล้วก็สวัสดีทุกคนที่รับชมผ่านช่องทางไลฟ์ของทาง NaRaYa ของเราด้วยนะคะ แพรวหัสยาวันนี้รับหน้าที่พิธีกรขออนุญาตนะคะ ไม่ใช่พิธีกรธรรมดาแต่เป็นมัมหมี่พิธีกรจริงๆ น่ารักมากจริงๆ เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนพร้อมเจอความน่ารักของน้องเนยแล้วใช่ไหมคะ เชิญคุณใกล้ๆน้องเนยเลยนะคะไอ้นะ อะไรนะคะ สวยมาก อะไรนะคะ สวยมาก น่ารักมาก สวยจึ้งผอมมาก ไม่ก็ชมว่าผอมไง โอเค ยังไม่ได้พูดอะไรเลย ค่ะ อย่าเพิ่งโกรธอะอะไรผัดซีอิ๊วขอโทษ นะ ไม่มีอะไร ไม่ใช่ พูดถึงนึกว่าน้องเนยอยากกินผัดอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งจดอ่ะ ไม่เป็นไร เอาจริงๆค่ะโดนไปสามรอบละ ไม่รู้จะโดนอะไรบ้างนะคะวันนี้อ่ะโอเค น้องเนยคะอย่างแรกทักทายทุกคนที่นี่อย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งค่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ ขอสักสามท่าดีไหมสามท่าท่าที่หนึ่ง ท่าที่ยังไม่ได้บอกเลยท่าที่สองท่าที่สองนะ ขอโทษขอโทษ ท่าท่าที่สองเอาใหม่ท่าที่สองท่าที่สอง ท่าที่สามค่ะ ไหวอยู่เนาะปวดหลังไหม ไม่ปวดโอเคโอเคค่ะ
ดูอยู่ใครมองใคร
อ่ะพี่แพรโดนอีกแล้ว น้องเนยมองค่ะไอ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
เดี๋ยวเราต้องมาคุยกันต่อว่าจริงๆแล้วน้องเนยมองใครถูกไหมคะ โอเคแต่ว่ายืนยันว่ามองกล้องด้วย นิดนึง เนาะโอเคมองทั้งคู่โอเคไหมพวกหมามีโอเคไหม คือน้องเนยอาจจะมองกล้องน้อยไปบ้างแต่พอเรียกก็คือหันมองถูกไหมคะ
ใช่ใช่
ก็ยังโอเคอยู่ยังไม่ต้องระยุทธ์
ยังพอมีวิดีโอออกมาให้ดูบ้างครับ
ใช่ไหม โอเค นะ อ่ะ ผู้บอลูกผู้บอไม่ได้ไม่ได้ ลบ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 เนาะ
ตะกี้เราเพิ่งเดินขึ้นมาด้วยกันอยู่เลย
ด้วยเพราะว่าเราก็เป็นคนที่ดูน้องจากห่างๆมานานมากๆ
เนาะ
หลังจากที่แบบเห็นตามโซเชียลมีเดียหรือว่าเห็นตามงานต่างๆแล้วเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ร่วมงานกับน้องเลย
ค่ะ
ก็ energy เยอะมาก energy เยอะแบบสุดๆ น้องแบบเต้นไม่หยุดจริงๆครับใช่เลยแบบนี้ เพราะว่าล่าสุดผมลองไลฟ์ในเวทบัวแล้วทุกคนก็แบบว้าวมากที่
ค่ะ
Butterbear collab กับ NaRaYa ครับ
อ่าฮะ
ก็ทุกคนสนใจมากๆ
พี่ได้ดูไลฟ์นั้นอยู่ด้วยที่แบบว่าน้องพี่ปอนเนี่ยพูดภาษาจีน
หมวกน่าจะใส่ได้ทุกคนนะ
ไม่ได้
ใส่ใส่ใส่หูได้ ไม่ได้แรงมาก ไม่ได้เร็วมาก ใส่ได้
ได้หมายถึงว่าใส่ตรงนี้มันหลุดก็ให้ใส่หู
อ่า ใช
ใช่ก็คือใส่เป็นคู่กัน
่
พี่ว่าวันนี้พี่ตายแน่เลย ไม่น่ารอดเนาะ ไม่ได้เป็นผู้บอกกับเขาด้วยเขาไม่น่าลบให้ด้วยน้องเนยไม่น่าลบให้ใช่ไหมคะโอเคขอถามอีกนิดนึงถ้ามีโอกาสได้ไปเดทกับน้องเนยเคยคิดไหมที่ในฝันอยากจะไปที่ไหน
มีใครแนะนำที่ไหนไหมครับ
คิดว่าน้องเนยชอบที่ไหน
สวนทุเรียน
สวนทุเรียน
พวกท่านไม่สงสารน้องเนยบ้างเหรอครับ น้องเนยชอบนะ
ไม่หรอกน้องเนยมีความสามารถพิเศษด้วยปอกทุเรียนโดยไม่ต้องใช้ถุงมือ ใช่ไหม อยู่แล้วเพราะว่า แข็งแกร่ง
แข็งแกร่ง
เดี๋ยวพี่ปอนมารับนะคะ ทำไมหันมาทางเนี้ย เขินนะ <laughs> อ่ะมีอะไรอยากบอกพี่ปอนไหม อ่ะวันนั้นน่ะจ้องพี่ปอนยังไงคะ ได้นะโอเคก่อนจะเขินมากไปกว่านี้ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงของการเล่นเกมแต่ที่ให้มามีมามามีเตือนไว้ว่าพอดีเมื่อกี้พี่ปอนเขาพูดไว้ว่าหนูอะไปชวนพี่ปอนเต้น โดยการที่หนูทำท่าไหนนะคะ ขออนุญาตทำพร้อมกันได้ไหมน่ารักนะคะหนึ่งสองสาม เออ ใครน่ารักกว่าคะ
ยอมครับยอม ไม่ยอมเลย
<laughs> พี่ปอนยอมนะคะ
ยอมครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวหลังจากนี้จะได้เห็นคลิปเต้นอีกจำนวนมาก เนาะได้ไหมได้โอเคเอาล่ะตอนนี้ขอเข้าสู่ช่วง อ่ะเดี๋ยวอุ้ยพี่ปอนมีช่อดอกไม้ให้ด้วย คือซีนเนี้ยใน เอ็ม วี อ่ะมันไม่ปรากฏ เพราะว่าลูกสาวหลับ แต่ว่าซีนนี้มาเกิดขึ้นในชีวิตจริงแล้ว ได้โอเคไหมโอเคแล้วถ้ามีเงินอีกยี่สิบโอเคไหมโอเคเงินยี่สิบจะไปซื้ออะไร อ๋อเงินยี่สิบจะไปซื้อไก่ทอด อ๋อแล้วก็ อ๋อโอเคช่างเออรีบลนไปหมดแล้ว เวลาเหลืออยู่ที่ แถมได้ไหมแถมได้ไหมได้ โอเค คนนี้กับคนนี้ค่ะ